ผู้คุมสอบเข้ามาให้โจทย์ว่าภายในสามวันใครนำลูกแก้วสามลูกนี้กลับมาได้ถือว่าสอบผ่านและการสอบนี้ถือว่ายากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนนี้พระเอกที่ต้องมาเข้าที่นี่ด้วยเหตุผลบางอย่างแต่จดหมายแนะนำมันดันเขียนผิดเพราะคนแนะนำคิดว่าหมอนี่มันเก่งเกินเลยส่งสอบเป็นอาจารย์ดีกว่าเอาไงเอากันวะลูกแก้วแต่ละลูกจะตอบสนองการโจมตีที่ต่างกันสีแดงคือกายภาพถ้าเบาไปลูกแก้วจะวาร์ป ฮะอาจจะแรงไปสีเหลืองต้องใช้เวทใช่ไหมเลยลองปล่อยลูกไฟเบาๆเดี๋ยวก่อนสีน้ำเงินต้องโจมตีระยะไกลเริ่มเห็นภาพว่าทุกการโจมตีเขามันหนักหน่วงไปเขาเลยต้อง nerf ตัวเองให้ได้มากที่สุดปลดเกราะเสริมพลังยิงถากๆให้โดนปลายลูกศรเวทก็กดให้มันเบาๆและสุดท้ายใช้มีดสกิดให้เร็วระบาดเอาเว้ยในที่สุดหลังจากดีใจไม่นานนิดนิดนี่มันหมายความว่าอะไรกันหาทำไมอ่ะให้เก็บมาสามลูกหมายถึงสีเดียวกันก็ได้แบบใช้สิ่งที่ตัวเองถนัดอะไรงี้ในประวัติศาสตร์ยังไม่เคยมีใครสอบผ่านแบบนี้ได้มาก่อนเลยพระเอกเลยผ่านการสอบที่ยากที่สุดในแบบที่ยากที่สุดแม้เขาจะ nerf ตัวเองหนักแล้วก็ตาม